นี่บุญมี มีลูกแล้ว บุญมี มีลูกกินหญ้าแล้ว มันได้อยู่โคกจะตาเกี่ยวหญ้ามาให้กินจ้ะ เพราะว่าใส่ปุ๋ย ก็เลยไปได้เอาเพื่อนออก เกี่ยวหญ้ามาให้กิน จอไม่รู้เลย อืม นอนจะกินอิ่มแล้วพากันนอนเนี่ย คู่นี้กัดเดี๋ยวนอนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวจ้ะ ชูชิไม่ยอมลูกเลย นอนตั้งนานละชูชิ ชูชิบ่เห็นมาเล่นเลย ยูมิยังออกมาเล่นเนาะยูมิเนาะ เนาะยูมิหลายยังออกมาเล่นอยู่เนาะเฮ้ยบ่ออกมาเล่นเลย ชูชิ ชิมาเล่นแล้ว ไหนล่ะ อืม อืม มีสองไม่รู้ กูไม่รู้บุญมีกับยูมิ อันนี้บุญรวยกับชูชิ กินละกิน อืม บุญมีอีหลาก็ยับให้ลูกมากินน้ำ เนาะยูมิ ยับลูกมากินน้ำบุญมี น่ากินตามทางลูกแล้วหั่น อืม <laughs> น้องควาย กินยาอยู่